สวัสดีครับทุกท่านครับ วิดีโอชุดนี้เป็นวิดีโอแนะนำขั้นตอนการสมัครสมาชิกของเว็บไซต์สำหรับการลงทะเบียนสำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมประชุม HA National Forum นะครับ ตัวเว็บไซต์นะครับและที่เราใช้เราจะใช้เป็นเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า forum hai dot com นะครับ เว็บ hai dot com ท่านไม่ต้องพิมพ์คำว่า www เลยนะครับ พิมพ์ตรงๆไปเลยว่า forum hai dot com นะครับ หลังจากนั้นคลิก Enter หนึ่งครั้งครับ หน้าตาของตัวโปรแกรมครับ จะออกแบบมาให้ท่านได้เห็นตัว Pop up ข้อมูลข่าวสารที่เป็นข้อมูลสำคัญสำคัญก่อนนะครับ เมื่อท่านอ่านเสร็จท่านก็ปิดไป ในวิดีโอชุดนี้ตอนนี้นะครับ จะเป็นตอนสมัครสมาชิกนะครับ เพื่อเข้าใช้งานตัวเว็บไซต์นะครับ สิ่งที่ท่านจะต้องเตรียมก็คือตัวอีเมลครับ อีเมล วันนี้ผมเตรียมอีเมลที่เป็นอีเมลของ Gmail ไว้นะครับ โดยจะใช้อีเมลนี้ในการสมัครเป็นสมาชิกนะครับ เรามาดูขั้นตอนการสมัครเป็นสมาชิกของเว็บไซต์กันก่อนนะครับ เริ่มที่สมัครสมาชิกครับ เมนูสมัครสมาชิกครับ หลังจากนั้นให้ท่านเลื่อนลงมาด้านล่างครับ ท่านจะพบว่ามีข้อมูลที่จะต้องกรอกตามช่องที่เห็นนี้เลยนะครับ ช่องแรกครับเป็นช่องชื่อสถาบันนะครับ ท่านก็ลองเลือกว่าท่านอยู่หน่วยงานใดนะครับ ตาม list ที่เราจัดเตรียมไว้ให้ แต่ถ้าไม่มีครับท่านสามารถพิมพ์ชื่อหน่วยงานของท่านเข้าไปใหม่ได้นะครับ ตัวอย่างผมจะพิมพ์คำว่าหน่วยงานอิสระเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นผมจะคลิก Create ครับ ต่อมาครับให้ท่านพิมพ์หมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะครับ เพื่อใช้ในการออกใบเสร็จนะครับ นี้ผมก็จะจำลองเลข สิบสาม หลักนะครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ หนึ่ง สอง นะครับ ก็ สิบสาม หลักนะครับ ก็เอาตรงตามที่ข้อมูลของท่านนะครับ จากนั้นครับผมก็จะพิมพ์เป็นที่อยู่ครับ ผมจำลองเป็นชื่อของสถาบันนะครับ ก็จะใส่ชื่อของสถาบันเข้ามานะครับ ถัดมาครับในช่องตำบลก็จะใส่ตำบลตลาดขวัญลงไปนะครับ ตัวอำเภอนะครับ ผมก็จะใส่เป็นอำเภอเมืองนนทบุรีครับ ครับ ตัวจังหวัดก็ใส่เป็นนนทบุรีนะครับ รหัสไปรษณีย์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ข้อมูลก็ตรงตามที่เป็นข้อมูลของท่านเลยนะครับ ถัดมาครับส่วนที่สองนะครับ เป็นส่วนข้อมูลบัญชีนะครับ ตรงช่องชื่อนามสกุลนี้ให้ใส่ชื่อนามสกุลของท่านนะครับ ที่จะเป็นสมาชิกของระบบนะครับ ผมจะใส่เป็นชื่อผมนะครับ หลังจากนั้น username ครับ username เป็น ข้อมูลที่ท่านจะต้อง พิมพ์และก็จะต้องจดจำไว้ในการเข้าใช้งานตัวระบบ Forum เอช เอ ไอ นะครับ ตรงนี้ผมจะพิมพ์เป็นชื่อผมไว้นะครับ S A N G U A N แล้วก็ใส่คำว่า Forum สักนิดนึง เพื่อให้ จดจำได้ง่ายนะครับ อีเมลที่ผมจะใช้เป็นอีเมลที่ผม Copy มาเมื่อสักครู่นะครับ อีเมลตรงนี้สำคัญอย่างไรครับ อีเมลตรงนี้สำคัญที่ เราจะต้องอได้รับ โอ ที พี Code นะครับ ส่งไปทางอีเมลนะครับ เบอร์โทรครับ ผมก็จะจำลองใส่เลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไปก่อนนะครับ สิบ หลักนะครับ ส่วนรหัสผ่านครับ สามารถตั้งรหัสผ่านได้ตามอิสระนะครับ แต่ขอให้มี ตัวอักษรตัวใหญ่ตัวเล็กและก็ตัวเลขผสมอยู่ด้วยก็จะดีมากครับ หรือจะเอาตามที่เราถนัดแล้วก็สามารถจดจำได้นะครับ ผมจะขออนุญาตใส่ไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นครับผมจะคลิกคำว่าลงทะเบียน ครับ ตัวโปรแกรมก็ออกแบบมาให้ผู้ใช้งานได้ รับทราบข้อมูลการนำไปใช้ของสถาบัน โดยจะมีการประกาศนโยบาย พี ดี พี เอ มีการจัดเก็บการเข้าถึงและก็การทำลายอย่างชัดเจนนะครับ ว่าเราจะจัดเก็บไปเพื่ออะไร ไม่มีการนำข้อมูลไปเผยแพร่ในช่องทางอื่นนะครับ ตามระเบียบ พี ดี พี เอ นะครับ เมื่อท่านอ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็คลิกยอมรับสองส่วนนะครับ แล้วก็คลิกตกลงนะครับ พอคลิกตกลงเสร็จนะครับ ตัวระบบก็จะมี pop-up ขึ้นมาให้ท่านได้ ใส่เลข โอ ที พี นะครับ เพื่อยืนยันนะครับ โอ ที พี ไปเอาที่ไหนครับ ตามข้างต้นครับที่ผมได้บอกไว้นะครับว่าเราเปิดเราอาจจะเปิดตัว Inbox ทิ้งไว้เลยก็ได้นะครับตอนนี้มีอีเมลใหม่เข้ามานะครับ เป็นอีเมล HA Forum นะครับ ส่งเข้ามานะครับ ให้เราเปิดไปนะครับ ตัวระบบก็จะส่งรหัสผ่าน โอ ที พี มาให้เรานะครับ เป็นเลข สี่ หลักนะครับ เราอาจจะจดจำไปพิมพ์ หรือว่า Copy ได้เลยนะครับ ถ้าลงผ่านตัวโน้ตบุ๊ก พี ซี นะครับ แต่ถ้าลงผ่าน มือถือสมาร์ทโฟนนะครับ ท่านก็ จดจำตัวเลขแล้วไปกรอกที่หน้าแอปพลิเคชันนะครับ นี่ผม Copy ตัวเลขมาแล้วครับ ดังนั้นจากนั้นผมก็จะวางลงแล้วคลิกโอเคไปนะครับ ระบบก็จะยืนยันว่าเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็คลิกโอเคหนึ่งครั้งครับ หลังจากนั้นตัวโปรแกรมนะครับออกแบบมาว่าเมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วก็ให้ล็อกอินเข้ามาโดยอัตโนมัติเลยก็แล้วกันนะครับทุกท่านสังเกตตรงตรงนี้นะครับด้านขวาจะเห็นว่ามีชื่อของผมเกิดขึ้นขึ้นมานะครับเป็นโปรไฟล์ครับ เพียงแค่นี้ครับเราก็จะสามารถเข้ามาเป็นสมาชิกของเว็บไซต์เพื่อล็อกอินสถานะต่างๆในการลงทะเบียนของเราว่ามีการแอปพูฟการชำระเงินหรือยังหรือเข้ามาปริ้น บัตรเข้าร่วมประชุมหรือเข้ามาปริ้นใบจ่ายเงินได้นะครับ พอเราเป็นสมาชิกเรียบร้อยขั้นตอนถัดไปจะเป็นขั้นตอนของการลงทะเบียนเข้าร่วมงานโดยเมนูที่มีชื่อว่าลงทะเบียนเข้างานในเมนูนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปถัดไปกันเลยนะครับ